นี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามสกู๊ปจากสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทย ชุดศูนย์ดำรงธรรมบริการด้วยหัวใจคนไทยยิ้มได้ ตอนเมื่อรับฟังทุกข์ก็บรรเทา ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพะเยา รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
การจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรม เพื่อทำหน้าที่ในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ให้บริการข้อมูลข่าวสาร ให้คำปรึกษา รับเรื่องปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะของประชาชน และทำหน้าที่เป็นศูนย์บริการร่วม เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน
พะเยาก็จะมีปัญหาคล้ายๆกับ จังหวัดอื่นๆในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องการตัดไม้ทำลายป่าปัญหาภัยแล้งนะครับในหน้าแล้ง ปัญหาอุทกภัยในหน้าฝนรวมทั้งดินโคลนถล่มปัญหาเรื่องการครองชีพการขาดแคลนอุปโภคเครื่องอุปโภคสาธารณูปโภคต่างๆนะครับเรื่องเหล่านี้เป็นปัญหาหลักที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องการเกษตรราคาสินค้าเกษตรที่ไม่ค่อยจะเสถียรนะครับเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิดการเดินทางไปมาค้าขายทำได้ไม่สะดวกก็ทำให้ปัญหาเหล่านี้ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ศูนย์ดำรงธรรมเป็นช่องทางที่จะทำให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดทุกๆอำเภอทุกตำบลหมู่บ้านนะครับสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐสามารถนำเรื่องคับข้องใจปัญหาต่างๆเข้ามาบอกกล่าวนะครับผ่านช่องทางของศูนย์ดำรงธรรมนะครับภายใต้นโยบายศูนย์ดำรงธรรมบริการด้วยหัวใจคนไทยยิ้มได้
ก็เมื่อกรณีที่มีประชาชนที่มาร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมเราก็จะมาสรุปประเด็นก่อนนะครับและนำเสนอผู้บังคับบัญชาสำหรับเคสที่จะยกตัวอย่างนะครับก็จะเป็นกรณีการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมถนนนะครับชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากการใช้ถนนนะครับบริเวณบ้านถ้ำหมู่ที่11ตำบลบ้านถ้ำนะครับถึงบ้านจำไก่ตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้เมื่อถึงช่วงฤดูฝนก็จะมีถนนจะมีสภาพเป็นดินโคลนนะครับทำให้ถนนลื่นประชาชนที่สัญจรไปมาก็ไม่สะดวกเรื่องนี้เมื่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดได้รับก็ได้แจ้งให้กับทางแขวงทางหลวงชนบทไปดำเนินการแก้ไขเพราะแขวงทางหลวงชนบทเป็นผู้รับผิดชอบในการบำรุงดูแลรักษาเส้นทางสายนี้อยู่นะครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแหล่งน้ำนะครับขอให้แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรนะครับเนื่องจากมีหน่วยงานเข้าไปดำเนินการโครงการแล้วไม่ได้มีการทำลำเหมืองส่งน้ำจากพื้นที่เก็บน้ำไปยังพื้นที่การเกษตรในตำบลป่าแฝกนะครับอำเภอแม่ใจก็ส่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพื่อพิจารณาประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อไปดำเนินการแก้ไขปัญหา สัก2 สัปดาห์ได้นะครับทางชลประทานเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาและก็ได้ทำลำเหมืองส่งน้ำจากพื้นที่เก็บน้ำไปยังพื้นที่การเกษตรของตำบลป่าแฝกเรียบร้อยแล้วครับผมครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับทางศูนย์ดำรงธรรมที่ดูแลชาวบ้านนะครับไม่ว่าเรื่องถนนเรื่องอะไรทุกอย่าง
ก็ขอขอบคุณทาง ศูนย์ดำรงธรรมที่ได้ ช่วยประสานงานให้ผมได้ใช้น้ำส่วนนี้ได้ใช้ประโยชน์กับน้ำส่วนนี้ครับ
เมื่อปัญหาของประชาชนได้รับการรับฟังและแก้ไข ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของพวกเราชาวมหาดไทย ที่มุ่งมั่นบำบัดทุกข์บำรุงสุขด้วยหัวใจ ส่งความรักความห่วงใยให้คนไทยยิ้มได้